สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวกนกรชมชาตินะคะ แผนกวิชาการโรงแรม คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนหลักการจัดโต๊ะอาหารค่ะ ในรายวิชาการบริการอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราปูโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราวางขวดเกลือพริกไทยและแจกันเพื่อหาจุดกึ่งกลางของโต๊ะนะคะ และขั้นตอนต่อไปวางจานค่ะ ตามด้วยมีดโต๊ะและส้อมโต๊ะนะคะ มีดจะอยู่ทางด้านขวา และส้อมจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ตามด้วยช้อนซุปค่ะ อยู่ห่างจากขอบโต๊ะหนึ่งนิ้วนะคะ ตามด้วยมีดสลัดค่ะ และส้อมสลัดค่ะ และในส่วนของมีดส้อมผลไม้นะคะ เราจะวางด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นการวางแก้วนะคะ เราจะวางแก้วน้ำก่อนที่ปลายมีดนะคะ ปลายมีดโต๊ะ ประมาณนี้ และตามด้วยแก้วไวน์ค่ะ อาจจะเป็นแก้วไวน์ขาวหรือไวน์แดงก็ต้องดูที่เมนูอาหารนะคะ เซตโต๊ะตามเมนูอาหารเนาะ และจะมีจานขนมปังอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ และแก้วกาแฟจะอยู่ทางด้านขวานะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ วิธีการวางช้อนส้อมหวานเนาะ วางให้ด้านคมมีดหันลงนะคะ และส้อมวางด้านบน วิธีการใช้อุปกรณ์คือต้องเป็นสลัดอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้อุปกรณ์เนี่ยเราจะหยิบจากด้านนอกเข้ามาด้านในเนาะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใช้อุปกรณ์นะคะ อาหารจานแรกของเรา appetizer ของเราคือสลัดผักนะคะ เราก็จะใช้มีดส้อมสลัดที่อยู่ด้านนอกก่อนเนาะ เมื่อทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรารวบอุปกรณ์ไว้ทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นซุปนะคะ วิธีการทานซุปใช้ช้อนซุปนะคะ จับช้อนคนลงไปในถ้วยซุปเล็กน้อย แค่พอให้ซุปเข้ากันนะคะ แล้วตักซุปและปาด และทาน นะคะ ไม่ไม่คนเยอะ ไม่ตัก ไม่ปาดมั่วนะคะ คนแค่พอเป็นพิธีเนาะ คนเล็กน้อย แค่ให้เข้ากันนะคะ แล้วตัก แล้วปาด แล้วทานนะคะ เมื่อทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้วางช้อนไว้ด้านมุมนะคะ วางไว้ของมุมแบบนี้นะคะ คือการทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานก็จะมาเก็บถ้วยซุปของเราไปและเสิร์ฟ main course ต่อนะคะ และมาถึงจานหลักของเรานะคะ อาหารหลักของเรา main course ของเราคือสเต็กนะคะ ก็ใช้มีดส้อมสเต็กได้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้รวบไว้ด้านมุมขวานะคะ เมื่อทานเรียบร้อยแล้ว เมื่อพนักงานเก็บจานเราไปแล้ว พนักงานจะมีการเลื่อนอุปกรณ์นะคะ ให้ลงมา ทั้งสองฝั่ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทานขนมหวานหรือผลไม้ต่อนะคะ และเมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้ว จานขนมปังนะคะ ลูกค้าอาจจะยังทานอยู่ หรือถ้าไม่ทานแล้วก็ให้เก็บไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการทานผลไม้นะคะ เมื่อเราทานอาหารหลักเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานก็จะมีการเลื่อนอุปกรณ์ที่อยู่ด้านบน ลงมาไว้ด้านข้าง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทานผลไม้นะคะ ในส่วนของแก้วน้ำและแก้วไวน์ จะเป็นการเติมตลอดนะคะ จะมีการเติมให้ลูกค้าตลอดระหว่างการทานอาหาร จนกว่าไวน์จะหมดขวดหรือว่าลูกค้าไม่ทานแล้วนะคะ ก็สามารถแจ้งกับพนักงานได้ พนักงานก็จะเก็บแก้วออกไปนะคะ อุปกรณ์ก็จะเริ่ม หายไปทีละ step นะคะ และสุดท้ายแล้วบนโต๊ะอาหารนะคะ จะถูกเคลียร์ออกไปทั้งหมด จะเหลือแค่แก้วชาหรือกาแฟนะคะ ที่ลูกค้าทาน แล้วก็จะลูกค้าก็ และสุดท้ายแล้วนะคะ บนโต๊ะอุปกรณ์ทุกอย่างจะถูกเคลียร์ออกไปเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเหลือชุดสุดท้ายก็คือแก้วชาหรือกาแฟนะคะ ที่ลูกค้าทาน